ธรรมบทภาคที่สี่ เรื่องที่สิบธัมมัสสวนวัตถุ ธัมมัสสวนวัตถุอ่านว่าเรื่องแห่งการฟังซึ่งธรรมมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวสถานว่าพระศาสดาวิหรันโตเมื่อเสด็จประทับเจตวเนในพระเจตวัน อารัพพะทรงปรารภธัมมัสสวนังซึ่งการฟังซึ่งธรรมกเถติตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า อปกาเตมนุสเสสุอิติดังนี้เป็นต้นกีระได้ยินว่า มนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายเอกวิธิวาสิโน ผู้อยู่ในถนนสายเดียวกันโดยปกติ สาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีสมัคคาเป็นผู้พร้อมเพรียงกันอุตวาเป็น ทัตวาถวายแล้วทานังซึ่งทานคณะพันเทนะ ด้วยการผูกกันโดยความเป็นหมู่อัญญมัญญังขึ้นมานะครับยังกันและการกาเรสุงให้กระทำแล้วธัมมัสสวนังซึ่งการฟังซึ่งธรรม สัพพะรติงตลอดราตรีทั้งปวงปณะแต่ว่าเตมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นณอสักขิงสุไม่ได้อาจแล้วโสตุงเพื่อนฟังธรรมังซึ่งธรรม สัพพะรติงตลอดราตรีทั้งปวง เอกเจมนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายบางพวกกามารตินิสิตาเป็นผู้อาศัยแล้วซึ่งความยินดีในกามอุตวาเป็น คตาไปแล้วปุณะเคหังเอวะ สู่เรือนอีกนั่นเทียว มนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายเอกเจบางพวก โทสะนิสิตาเป็นผู้อาศัยแล้วซึ่งโทสะอุตวาเป็น คตาไปแล้วปณะแต่ว่า มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเอกเจบางพวก ถีนามิทะสมังคิโน เป็นผู้มีความพร้อมเพรียงด้วยความท้อแท้และความง่วงอุตวาเป็น นิสีทิตวาจะปลายันตา นั่งสับประงกอยู่ ตัถะฐาเนวะในที่นั้นนั่นเทียวหน้าสักขิงสุไม่ได้อาจแล้วโสตุงเพื่ออันฟัง ปุณาทิวเสในวันรุ่งขึ้นภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลาย กระถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวสมุทฐาเปสุงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว ธรรมสภายังในโรงเป็นที่กล่าวกับด้วยการแสดงซึ่งธรรมอุทิศะเจาะจงตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น สถานว่าพระศาสดาอาคันตวาเสด็จมาแล้วปุจิตวาตรัสถามแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายสันนิสินนา เป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวกายนุอะไรหนออัฏฐะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิตินี้ วัจเนขึ้นมานะครับครั้นเมื่อคำว่า มายังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสันนิสินนาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิมายะนามะชื่อนี้อัมหะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ว วัตวาขึ้นมาตรงนี้ครับตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตตานามะชื่ออันว่าสัตว์ทั้งหลายอิเมเหล่านี้ภวานิสิตาผู้อาศัยแล้วซึ่งภพ ลักคาคล่องแล้ว พระเวสุเอวะในภพทั้งหลายนั่นเทียว วิหารันติอยู่อยู่ เยพุยเยนะโดยมาก สัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายปารคามิโนนามะ ชื่อว่าผู้ถึงซึ่งฝั่งโดยปกติอัปปกาเป็นสัตว์น้อยโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ อนุสันทิงกเตตวาธัมมังเทเสนโต เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า มนุษย์เสสุในมนุษย์ทั้งหลายหนา เยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใดปารคามิโนเป็นผู้ถึงซึ่งฝั่งโดยปกติโหนติย่อมเป็น เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอัปปกาเป็นผู้น้อยโหนติย่อมเป็น อะทะส่วนว่า ปะชาอันว่าหมู่สัตว์ อิตรา นอกนี้อายังนี้ อนุทาวติย่อมเล่นไปตามตีรังเอวะ ซึ่งฝั่งนั่นเทียว จะก็เยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใด โขแล ธัมเมธัมมานุวัตติโน ผู้ประพฤติตามซึ่งธรรมโดยปกติในธรรม สัมมทักขาเต อันอันเรากล่าวแล้ว โดยชอบ เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นตริตวาข้ามแล้วมัจจุไทยัง ซึ่งบ่วงแห่งมาร สุทุตรังอันอันสัตว์ข้ามได้โดยยากด้วยดี เอสันติ จากถึงปารังซึ่งฟังอิติดังนี้ ตัดบทเป็นปารังบวกกับเอสันตินะครับ อัตโถอันว่าอัตว่าโถกาหน่อยหนึ่งโถกาคือว่าหน้าพหู ไม่มากอิติดังนี้ตัทธะปเตสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสใส่บทว่าอัปปกาอิติดังนี้ อัตโถนว่าอาจว่านิพพานคามิโน ผู้เป็นผู้ถึงซึ่งพระนิพพานโดยปกติอิติดังนี้ปทัสใส่บทว่าปารคามิโนอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่าปณะส่วนว่าปะชา อันว่าหมูสัตว์อวเสสาผู้เหลือลง ยาอายังหนีใด อนุทาวติ ย่อมเล่นไปตาม สักกายทิฏฐิตีรังเอวะ ซึ่งฝั่งคือสักกายทิฏฐินั่นเทียว อายังปชาเอวะอันว่าหมูสัตว์นี้นั่นเทียวพระหุตราเป็นผู้มากกว่าโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าอัฏฐายังอิตราปชาอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่า สัมมาอัคขาเต อันนั้นเรากล่าวแล้วโดยชอบอัคขาเตคือว่าสุกติเต อันนั้นเรากล่าวแล้ว ด้วยดีอิติดังนี้ ปทัสใส่บทว่าสัมมทักขาเตอิติดังนี้อัตโถนว่าอาจว่าเทศนาธรรมเมในธรรมคือเทศนาอิติดังนี้ปทัสใส่บทว่าธรรมเมอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่า ธรรมานุวัติโน เป็นผู้ประพฤติตามซึ่งธรรมโดยปกติ ตังธัมมังสุตวาตถานุชวิกังปฏิปทังภูริตวา มัคคะพละสัจจิกรณาวเสนะ ด้วยอำนาจแห่งอันฟังแล้วซึ่งธรรมนั้นยังปฏิปทาอันสมควรแก่ธรรมนั้นให้เต็มแล้วกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคและผลอิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่า ธัมมานุวัตติโนอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่า ชนานว่าชนทั้งหลายละเตเหล่านั้นเตคือว่าเอวรูปาผู้มีอย่างนั้นเป็นรูปคมิสันติจักถึงนิพพานปารัง ซึ่งฝั่งคือพระนิพพานอิติดังนี้ปะทะใส่บทว่าปารเมสันติอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่า เตภูมิกาวัตตังซึ่งวัตตะอันเป็นไปในภูมิสาม กิเลสมาระสังขาตสะมัจจุสะ นิวาสนะฐานะภูตัง อันเป็นที่อยู่แห่งมัจจุอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่ากิเลสมารเป็นแล้วอิติดังนี้ปทัสสายบทว่ามัจจุไทยังอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่าเยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใด ธัมมานุวัตติโนเป็นผู้ประพฤติตามซึ่งธรรมโดยปกติโหนติย่อมเป็น เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ตริตวาข้ามแล้วตริตวาคือว่า อาติกมิตวาก้าวล่วงแล้ว มาระไทยังซึ่งบ่วงแห่งมาร เอตังนั่น สุทุตรัง อันอันสัตว์ข้ามได้โดยยากด้วยดีสุทุตรังคือว่าทุรติกมัง อันสัตว์ก้าวล่วงได้โดยยากขมิสันติจักถึงนิพพานปารังซึ่งฝั่งคือนิพพานอิติดังนี้ประทัดใส่บทว่าสุทุตรังอิติดังนี้ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาชนานว่าชนทั้งหลายผู้หูมาก ปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้น ธัมมัสสวนวัตถุอันว่าเรื่องการฟังซึ่งธรรมนิติตังจบแล้ว อาคันตุกะภิกขุวัตถุอันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้จรมามยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดา วิรันโตเมื่อเสด็จประทับเจตวเนในพระเจตวันอารัพะทรงปรารภ อาคันตุกะภิกขุซึ่งภิกษุผู้จรมาทั้งหลายกเถสีตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่ากันหังธรรมังวิปหายะอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายปัญจสตามีร้อยห้าเป็นประมาณ วสิตวา อยู่แล้ววัดสังตลอดพรรษาวุฒวสาผู้มีพรรษาอันอยู่แล้วมันเตตวาขึ้นมานะครับ ปรึกษากันแล้วว่าไม่ยังว่าเราทั้งหลายปฏิสามะจักเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติดังนี้ อยู่แล้วตลอดพรรษาโกศลรัฐเถก่อนนะครับในแว่นแคว้นชื่อว่าโกศล วุฒวสาผู้มีพรรษาอยู่แล้วก็ปรึกษากันแล้วว่าอันว่าเราทั้งหลายจักเฝ้าซึ่งพระศาสดาดังนี้ คันตวาไปแล้วเจตวนังสู่พระเจตวันวันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดานิสีติงสุนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง สัทธาอันว่าพระศาสดานิสาเมตวาทรงใคร่ครวญแล้ว จริยะปฏิปักขังซึ่งทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อความประพฤติเตสังภิกขุนางแห่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เทเสนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า บัณฑิโตภิกขุอันว่าภิกษุผู้เป็นบัณฑิต วิปหายะละขาดแล้วธรรมังซึ่งธรรมกันหังอันดำ นิขมิตวาออกแล้ว โอกา จากอาลัยอาคัมมะอาศัยแล้วอโนกัง ซึ่งทำมันหาอะไรไม่ได้ สุกัง ธรรมังยังทำมันขาวภาเวทะพึงให้เจริญ ทูรติมัง อันว่าอันอันสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ยินดีได้โดยยาก ยัตถวิเวเกในวิเวกใด ปัณฑิโตภิกขุอันว่าภิกษุผู้เป็นบัณฑิต จิตวาละแล้วกาเมซึ่งกามทั้งหลาย อกินจโนเป็นผู้ไม่มีกิเลสชาติเป็นเครื่องกังวลหุตวาเป็น อิจฉยะพึงปรารถนาอภิรติง ซึ่งความยินดียิ่งตัตระวิเวเกในวิเวกนั้น บัณฑิโตภิกขุอันว่าภิกษุผู้เป็นบัณฑิตอัตตานังยังตน ปริโยทปยะ พึงให้ผ่องแผ้ว จิตตกเลเสหิ จากเครื่องสมองแห่งจิตทั้งหลาย จิตตัง อันว่าจิต เยสังชนานังอันชนทั้งหลายเหล่าใด สุภาวิตังให้เจริญดีแล้วสัมมาโดยชอบสัพโพธิยังเคสุ ในองค์แห่งญาณเป็นเครื่องตรัสรู้พร้อมทั้งหลาย เยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใดอนุปาทายะไม่ยึดมั่นแล้วรตายินดีแล้วอาทานะปฏินิสเค ในอันสละลงเฉพาะซึ่งความถือเตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ขีนาสวาผู้มีอาสวะสิ้นแล้วชุติมันโตมีความรุ่งเรือง ปรินิพพุตาปรินิพพานแล้วโลเกในโลกอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตว่า วิปหายะละขาดแล้ววิปหายะคือว่าจหิตวาละแล้ว อกุศลธรรมังซึ่งอกุศลธรรมกายทุจริตาทิเพทังอันต่างด้วยทุจริตมีกายทุจริตเป็นต้นอิติดังนี้ ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ปทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าการหังธรรมังอิติดังนี้ อัตถวนว่าอัตว่าภิกขุอันว่าภิกษุ บัณฑิโตผู้เป็นบัณฑิต ธัมมังยังธรรมสุกกลางอันขาว กายสุจริตาทิเพทัง อันต่างด้วยสุจริตมีกายสุจริตเป็นต้น ภาวยะพึงให้เจริญ ปัฏฐายะจำเดิม อภินิคมนโต แต่อันออกไปเพื่อคุณอันยิ่ง ยาวะเพียงใดอรหัตตมัคคาแต่อรหัตตมัคอิติดังนี้ปทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่า สุกังภาเวทะอิติดังนี้ ตรงนี้ก็ขึ้น ปุจฉามานะครับ มีกระถังขึ้นมาลอยๆปุจฉาอันว่าอันถามว่า บัณฑิตาภิกขุอันว่าภิกษุผู้เป็นบัณฑิต สุกังธัมมังยังธรรมมันขาว ภาวยะพึงให้เจริญกระถังอย่างไรอิติดังนี้วิสัชนังมาใหม่นะครับวิสัชนังอันว่าอันแก้ว่า บัณฑิตาภิกขุอันว่าภิกษุผู้เป็นบัณฑิตนิกมิตวาออกแล้ว โอกา จากอาลัย อาคัมมะอาศัยแล้วอโนกังซึ่งทำปัญหา อะไรไม่ได้ สุกังธัมมังยังทำมันขาวภาวยะพึงให้เจริญอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอธิบายว่า อาละโย อันว่าอาลัยภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสเรียก โอกัง ว่าโอกะ อนาลโยอันว่าทำปัญหาอะไรไม่ได้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสเรียกอโนกัง ว่าธรรม ว่าอโนกะ บัณฑิตาภิกขุอันว่าภิกษุผู้เป็นบัณฑิตนิกมิตวาออกแล้วอาลยโต จากอาลัย ปฏิจจาอาศัยแล้วปฏิจจะคือว่าอารัพภะ ปรารภแล้วนิพพานังซึ่งพระนิพพาน อนาลยสังขาตังอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าทำปัญหาอะไรไม่ได้ ปัทยมาโนปรารถนาอยู่ตังนิพพานังซึ่งพระนิพพานนั้นสุกังธัมมังยังธรรมันขาวภาวยะพึงให้เจริญอิติดังนี้ ปัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตัพโพพึงทราบ อัตโถอันว่าอาจว่า อิเมหิสัตเตหิทูรพิรมัง อันอันสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ยินดียิ่งได้โดยยาก วิเวเกในวิเวกวิเวเกคือว่านิพพานเนในพระนิพพาน ยสมิงอนาริยสังขาเตอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าธรรมอันหาอะไรมิได้ใด บัณฑิตาภิกขุอันว่าภิกษุผู้เป็นบัณฑิต อิจฉัยยะพึงปรารถนาอภิรติงซึ่งความยินดียิ่งตัตถวิเวเกในวิเวกนั้นอิติดังนี้ คาถาปาทสายบาทแห่งพระคาถาว่า ตัตราภิรติมิจฉัยยะอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่าหิตวาละแล้ววัตถุกามกิเลสกาเมซึ่งวัตถุกามและกิเลสกามทั้งหลายอกินจโนเป็นผู้ไม่มีกิเลสชาติเป็นเครื่องกังวลหุตวาเป็น อิจฉัยยะพึงปรารถนาอภิรติงซึ่งความยินดียิ่ง วิเวเกในวิเวกอิติดังนี้ปทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่า หิตวากาเมอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่า อัตตานางยังตนโวทาปยะพึงให้ผ่องแผ้วโวทาปยะคือว่าปริโสไทยะ พึงให้หมดจดรอบปัญจนิวรเนหิจากนิวรณ์ห้าทั้งหลายอิติดังนี้ปทัสสายบทว่า จิตตกเลเสหิอิติดังนี้ อัตโถนว่าอาจว่าโพชฌังเคสุ ในโพชฌงค์ทั้งหลายอิติดังนี้ปทัสสายบทว่าสัมโพธิยังเคสุอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่า จิตตังอันว่าจิต เยหิชเนหิอันชนทั้งหลายเหล่าใด ภาวิตัง ให้เป็นแล้วภาวิตังคือว่า วัตถิตังให้เจริญแล้ว สุทธุด้วยดีเหตุนา โดยเหตุเหตุนาคือว่านเยนะโดยในอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า สัมมาจิตตัง สุภาวิตังอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่า คานังอันว่าความยึดถือภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสเรียก อาทานัง ว่าอาทานะ เยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใด อนุปาทยิตวาไม่ยึดมั่นแล้วกินจิซึ่งอะไรอะไรอุปาทาเนหิ ด้วยอุปาทานทั้งหลายจตุหิสีระตายินดีแล้ว อัคคาเนในอันไม่ยึดถือ ปฏินิสักขะสังขาเตอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าอันสละลงเฉพาะ ตัสสะอุปาทานัสสะซึ่งความยึดถือนั้นอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทในพระคาถาว่าอาทานะปฏินิสักเคอิติดังนี้ อาโถอันว่าอาจว่า นี่คืออัตโถนะครับ อนุภาวะวันโต มีอนุภาพอนุภาวะวันโตคือว่า ธัมเม ยังธรรมทั้งหลาย ขันธาทิเพเทอันต่างด้วยธรรมมีขันธ์เป็นต้นโชเตตวาให้รุ่งเรืองแล้ว อรหัตตมัคคะญาณชุติยา ด้วยความรุ่งเรืองคือญาณอันประกอบพร้อมแล้วด้วยอรหัตมรรค ทิตาตั้งอยู่แล้วอิติดังนี้ปทัสสายบทว่าชุติมันโตอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่าเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ปรินิพพุตานามะชื่อว่าดับ ชอบแล้ว ขันธาที่โลเกในโลกมีขันเป็นต้น อิมัสมิงนี้ คือว่าไขความไปหานะครับ ปรินิพพุตาอยู่ในหน้าต่อไปนะครับ ปรินิพพานแล้ว ปรินิพพานเนหิด้วยปรินิพพานทั้งหลายทวีหิสองอิติคือ อรหัตุปติโตปัฏฐายะ กิเลสวัตตะ เขปิตตาสอุปาทิเสเสนะ ด้วยปรินิพพานชื่อว่าสอุปาทิเสสเพราะความที่แห่งวัตตะคือกิเลส เป็นของอันชนทั้งหลายเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วจำเดิมแต่การบรรลุซึ่งพระอรหันต์ด้วย อนุปาทิเส เสนะ ด้วยปรินิพพานชื่อว่าอนุปาทิเสส จะริมะจิตตานิโรเทนะ ขันธวัตสะเขปิตตา เพราะความที่แห่งขันธวัตเป็นธรรมชาติอันตนให้สิ้นไปแล้ว ด้วยความดับแห่งจิตดวงหลังด้วย นี่คือจะตัวนี้ครับแปลว่าด้วยนะครับปรินิพพุตา คือว่าคตาถึงแล้วอปันนติกะภาวัง ซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้หาบัญญัติไม่ได้ ปะทีโปวิยะราวกะอันว่าประทีปอนุปาทาโนอันไม่มีเชื้ออิติดังนี้ ปทาวยัสสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่า เตโลเกดังนี้เป็นต้น เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาชนานว่าชนทั้งหลายพหูมากปาปุริงสุบรรลุแล้ว อริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล อาคันตุกะภิกขุวัตถุอันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้จรมานิติตังจบแล้ว ปันติตวัคคะวรรณนาอันว่ากถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งวรรคอันบัณฑิตกำหนดแล้วด้วยบัณฑิตนิติตาจบแล้ว วัคโคอันว่าวรรคฉัตโถที่หกนิติโตจบแล้ว